หนึ่งนาทีกับกปถ.
หากต้องขับรถตามหลังรถบรรทุกในเวลาค่ำคืนต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ หากเห็นรถบรรทุกส่งสัญญาณไฟเลี้ยว เปิดซ้ายขวาสลับกัน เป็นสัญญาณเตือนว่าทางข้างหน้านั้นอาจมีอุบัติเหตุ ผู้ขับขี่ไม่ควรจะขับแซงในขณะนั้น การเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวด้านซ้ายเพียงข้างเดียว เป็นการสื่อสารให้ขับแซงขึ้นไปได้ การเปิดไฟเลี้ยวด้านขวา เป็นสัญญาณเตือนว่ากำลังมีรถสวนทางมา ผู้ขับขี่ไม่ควรขับแซงออกไปเด็ดขาด แต่ถ้าเป็นการขับแซงในจังหวะที่กำลังตีคู่ โดยที่รถบรรทุกส่งสัญญาณไฟสูงให้เห็นทางข้างหน้า และลดไฟลงต่ำ เมื่อแซงพ้นหมายความว่า ถ้าแซงพ้นแล้วให้กลับเข้ามาในเลนได้ และหากผู้ขับขี่ต้องการส่งสัญญาณตอบขอบคุณ ให้บีบแตรสั้นหนึ่งครั้ง เมื่อแซงไปได้ในระดับเดียวกัน ซึ่งส่วนใหญ่รถบรรทุกก็มักบีบแตรตอบสั้นๆหนึ่งครั้งเช่นกัน ทั้งนี้เป็นมารยาทการขับขี่ที่ปลอดภัยด้วยนะคะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม